สวัสดีครับ วันนี้เรามาสวน ของคุณเพื่อนสวนชยานันท์นะครับ อยู่บ้านยังวะทุ่งศรีอุดม บ้านศรีอุดมนะครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาดูสวนกันว่าสวนทุเรียนภูเขาไฟของแท้100%สวนนี้รับรองได้นะครับรับประกัน100%แอดมินรับรองได้ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับในสวนเรา เนี่ยมันจะเห็นหลายรูปดูลักษณะบรรยากาศ พ่อแม่สนใจนะ
สภาพอากาศดีมาก
ทุเรียนปีนี้ก็บอกว่าทำยากเพราะว่ามันโดนฝนแล้วก็มันแล้งแล้วก็โดนฝนมันสลับกันเหมือนคนจะเป็นไข้อะครับ
เดี๋ยวด้านนี้ค่ะ ไปด้านนี้ไปชมด้านนี้นี่พวงมณี
ไอ้ที่ตัวเองส่งให้ไอ้ขิงมันร่วงนี้เหรอ
อันนี้พวงมณีนะครับ ลูกเล็ก
ใช่อันนี้พวงมณี
ที่มันร่วงเองเหรอเราต้องมาเคาะเอา
ต้องเคาะเอาค่ะ
พวงมณีลูกเล็ก
อันนี้พวงมณีลูกจะขนาดนี้นะคะลูกไม่โตโลกว่า ได้โลนิด
มันจะเป็นลูกประมาณโลนึง
ๆ
อันนี้คือพวงมณี
ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นนะคะรุ่น ที่สอง
โอ้ยอันนี้ลูกสวยจัง อันนี้ลูกสวยจังนี่กี่เดือนมันจะได้ขายเนี่ย
ฮะ
อันนี้กี่เดือนเดือนหน้ามิถุนาพอดีไหม
มิถุนา จะออกเยอะน่าจะเยอะ แต่รุ่นที่ออก
ไอ้หมอนทองใช่ไหม
หมอนทองกรกฎา
กรกฎาโอ้กรกฎา รุ่นนี้จะเป็นกรกฎานะคะ
เดือนแล้ว
นี่ลูกต้นไหนลูกใหญ่ๆ
ฮะ ยังครับไม่มี
ต้นไหนลูกใหญ่ๆ
ต้นไหนลูกใหญ่ๆพอที่จะลงสตอรี่มันต้องมีผัวฝรั่งนะ อารมณ์ประมาณว่าอยากทำสวนทุเรียน
ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องถึงขนาดว่าต้อง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวสวนทุเรียนชยานันท์นะครับ ที่กันทรลักษ์ กำลัง เริ่มโต
เอารุ่นแรกที่เขาเคาะ
กำลังโต
ไม่ได้ มันต้องอีกครับ เอาแล้วที่ตัดต้น
มันหมู่บ้านซื้อหรอ
เอาว่าเอาตัวเองลงเป็น
เอาเนี่ย ตัวเองพวงมณี
สวัสดีครับ วันนี้เรา มาดูสวนทุเรียนอีกแล้ว แต่ ยังไม่โตนะครับ น่าจะเดือนมิถุนากรกฎา สวนพี่ชยานันท์นะครับ ทุเรียน เคยเอาไปปลูกที่นา ยังไม่โตเลยครับ ยังไม่เป็นผลเป็นออกลูกเลย กำลังโต แต่ลูกเล็กมันร่วง ลูกเล็กมันร่วง ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะครับ กันทรลักษ์ครับ ส่วนนี้น่าจะ มิถุนากรกฎาครับ โต สวนอยู่ ใกล้บ้านกันทรลักษ์ครับ สวนเพื่อนพี่วิชัยครับ เพื่อนวิชัยครับ มาเที่ยวสวนทุเรียนยามเย็นนะครับ
มีหลายรุ่นนะครับมีหลาย
เขากำลังไลฟ์สดนะครับ
<laughs> เนี่ยนะครับก็จะเป็น เนี่ยครับ ทุเรียนสวนชยานันท์นะครับเป็นทุเรียนภูเขาไฟ 100% ตั้งแต่ เขาถามว่า
ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟกันทรลักษ์นะครับ กำลังโตครับ แต่ยังไม่แก่นะครับ ใหญ่มาก
ที่ดีจะไม่มีใครมีแต่เขาจะมีตอนนั้น
บอกเขาว่าอย่างนั้นนะโอเคแล้วมันจะได้ราคาดี
ไม่ได้ขายแข่งใครนะเพื่อนขายคนเดียวเลยตอนนี้
ใช่ต้องทำอย่างนั้นแหละ ร้าน
แฟน เด็กๆอยู่
อ๋อ
โอเคเพื่อน
ไปมาวันนี้ดี
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไป นี่คือสวนของเพื่อนสาวนะครับ มา ฝาก สวนชยานันท์นะครับ อยู่ตรงบ้านทุ่งศรีอุดม บ้านศรีอุดมไม่ใช่ทุ่งศรีอุดม บ้านศรีอุดมตำบลจานใหญ่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษติดกับสี่แยกไฟแดง แยกบ้านจานนะครับ ติดกับแยกไฟแดงบ้านจานนะครับ จะเป็นอยู่ติดกับสถานีอนามัยศรีอุดมนะครับ มาเยี่ยมได้นะครับ จะเห็นภาพบรรยากาศ สวนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ